โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ PVP ในโหมดสามัญกับน้องโลลินนะครับและในวันนี้ผมก็จะจับโลลินนะครับมาเล่น comp มนุษย์เพื่อนๆหลังจากที่ล่าสุดนะครับเราได้เล่นกับน้องยอนในโหมดชั้นสูงไปแล้วนะแล้วประเด็นคือมันค่อนข้าง work เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะลองจับน้องโลลินเนี่ยมาใส่ทีมมนุษย์ดูนะว่ามันจะ work ด้วยหรือเปล่านะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่
แต่คลิปนี้เนี่ยย้ำอีกทีนะอันนี้เป็นโหมดสามัญไม่ใช่โหมดชั้นสูงนะครับสำหรับตัวละครที่ใช้นะครับจะมีเป็นน้องยอนโลลินอูแลกมาซิโนนะครับแล้วก็ซีเกิดเขียวครับในส่วนของ link support นะครับน้องยอนเดี๋ยวผมจะใช้เป็น นี่แล้วกัน ซับนอกนะครับโลลินก็จะเป็นทาเมียลแดงอูแลกเนี่ยก็จะเป็น sariel แดงนะครับและในส่วนอาหารนะครับแน่นอนต้องหลบหลีกเพื่อนๆบอกเลยว่า อาหารที่มันจะทำให้เราได้เปรียบทั้งเปิดก่อนแล้วก็เปิดหลังเนี่ยก็คือหลบหลีกนะครับ อ่ะโอเคก็ setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันเลยครับมา3 2 1ไปครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมนางฟ้านะครับเขาได้เปิดก่อนนะครับ มาดูกันว่าทีมนี้จะไหวหรือเปล่านะ โอเคใส่โล่ครับ รูเชลมาร์กาเร็ตก่อนนะ โอ้โหแต่เอาจริงนะไอ้กระดิ่งเนี่ยโคตรแรงเลยกระดิ่งมาเอล เอาไม่ใช่เว้ยวะ โอเคเขาใช้ใบนี้เว้ย เหนือความคาดหมายมากเอ้า โอ้โหนั่นไม่ใช่ท่านี่หว่าลืม โอ้โหหยาบนะครับหยาบนะเนี่ยแบบเนี้ย อ่ะก็มา โอ้โหผมรวมใครได้ไหมรวมไม่ได้ด้วยนะการที่ โอ้โหลำบากใจเลยอ่ะก็เดี๋ยวผมใช้ยอนนะครับโลลิน แล้วก็พี่อูแลกต่อยไปสักหมัดแล้วกันไป
これはどうだ。
ตัดเลือดไปครับ โอเค เขาล้างที่บัฟนะครับ
メリオダス。
โอ้โหโคตรแรงเดี๋ยวนะ <laughs> มันแรงกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก็มาเดี๋ยวผมใช้ตัดเลือดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บมาเอลก่อนแล้วกัน น่าจะเก็บได้นะมาเอลไปครับ
これはどうだ。
แตกไหม ตายไปมาเอล เรียบร้อยสวยพี่สวยมา ต่อไปเดี๋ยวเราเก็บดันครับ น้องยอนผมยังไงก็น่าจะได้อันติถ้าเขาไม่มีรถเกตนะ โลพี่ดัตยังไม่มาด้วยมาเทิร์นหน้านะครับเดี๋ยวต้องรีบเก็บ โอเคล้างนี้ปั๊บ
今よ。
เบาได้เบาพี่ โอ้โหซีเกิดขิดครับอ่ะไม่เป็นไร ได้อยู่เรายังเหลือ2ตัวนะ ก็ไปอันติน้องยอน แล้วก็ใช้โลลินไปครับ
真の炎見せて。
เรียบร้อยโลลิน เฮ้ยอันติมา แต่งานไม่เข้าครับเรายังมีโล่อยู่นะแล้วก็โลลินเนี่ยเลือดเกิน 40% เพื่อนๆเกินไหม <laughs> น่าจะเกินนะ ถ้าเขาอันติมาก็น่าจะคิดเองครับ ว่าไง
行きましょう、メリオダス。
โอเคโอ้โหดำบิดหลอดพอดี <laughs> เรียบร้อยครับ300,000สะท้อน โอ้โหเกาะน้องยอนี่โกงจริงเพื่อนๆไปครับ
欲が過ぎると身を滅ぼす。
โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอทีมเทพไม่ใช่เทพศูนย์ทีมนางฟ้าเหมือนเดิมแต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะครับ ก็มาเปิดก่อนแบบนี้เราได้เปรียบแน่นอนเดี๋ยวผมใช้น้องยอนะครับ ต่อไปก่อนเลย1ใบแล้วกันแล้วก็ ผมเก็บอันติอ๋อไม่ได้เนาะ ใช้ต่อไปก่อนแล้วกัน merlin ตัดเลือดนะครับแล้วก็ Urek ฟาดไปโอเค ต่อยไปเลยครับ
これはどうだ。
Urek เนี่ยต่อยไปก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวไม่ได้ต่อยไม่ใช่อะไร <laughs> โอเค เขาล้างนะครับ สเต็ปมาตรฐานไป
メリオダス。
Urek เอาจริง Urek เนี่ย จากที่ผมเล่นทีมเมื่อกี้มานะ คือ เลือดเนี่ยมันจะไม่ถึงครึ่งเพื่อนๆมันจะเกือบถึงนะครับแล้วก็ตาหน้าเนี่ยตายแน่นอน Urek ยังไงก็ไม่น่ารอด เพราะฉะนั้น Urek เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าพูดตรงๆ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูครับไป เดี๋ยวผมเก็บยอเลยดีกว่า ใส่นี่ เฮ้ยถูกตัวปะเนี่ย
いいわね。
โอเคเกาะไม่แตกได้อยู่ อ่ะต่อไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ตาหน้าน้องยอนผมอันติมาแน่นอน บับไป เอาจริงตึงนะเนี่ยตึงเพราะว่า Urek เนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้ไปเลยเพื่อนๆ เนี่ยครับคือมันรับ damage ไม่ไหวนะ damage มันเวอร์มากตอนเนี้ย ก็มา ตัดเลือดมีไหม เออตัดเลือดมีเว้ย เราติดไอ้นี่แสงแสงไหมอะ นี่ไงโดนนะครับละลอกคลื่นแสงอะไรเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยนะเพื่อนๆ ไปครับ ตีไปก่อน
真の炎
ลาก่อน
見せて。
เรียบร้อยน้องยอนยังไงก็ขิดนะครับแล้วเราก็ตัดโอ้โหเดี๋ยวอันติมาอีกแล้ว
これはどうだ。
เดี๋ยวนะช็อตเดิมเลย <laughs> ช็อตเดิม โอเคช็อตเดิม เราตัดเลือดไปแล้วด้วยนะครับโอ้โหสะท้อนแตกแน่นอนเฮ้ยเขาถอน debuff ได้
みんな大丈夫？
ไม่ หยาบไหมเนี่ย แต่ได้อยู่แหละเพราะว่า merlin ผมก็ไม่ตายนะเลือดเราเกิน
行きましょう、メリオダス。
40% ยอนก็ไม่ตาย โคตรโกงจริงๆคู่นี้ เรียบร้อยพี่ดัตนะครับไม่รอดนะ เข้าไปปิดเกมครับ ธนูมานะ เพเรียบร้อย ไปครับ
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
มารอบนี้เรามาเจอทีม7บาปนะครับ อ๋อใช่แต่ว่าผมเพิ่งมานึกดูเพื่อนๆข้อดีของ Urek เนี่ยก็คือมันมีโล่นะตาแรกเราได้โล่ไงอันนี้มันก็ช่วยเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ยอนเปิดนะครับโลลิน แล้วก็ Urek ไหม Urek ได้นะ อ่ะ Urek ไปแล้วกัน
これはどうだ。
ตัดเลือดเลยครับโอ้โหเดี๋ยวบางจัด บู at the end เฮ้เรียบร้อยนะครับเกิดใหม่ มา ทีมเราเนี่ยไม่กลัวความแรงอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันตายยากครับ โหแต่ว่าพี่บัน เนี่ยน่ากลัวดู stat ได้ โอเคเราหลบหลีกจบ <laughs> โอเคสวยพี่สวย ไปครับคิดแน่นอนบอกเลย ดอกที่หนึ่งดอกที่สอง
これはどうだ。
เรียบร้อย โอเค ได้ออกลงสักที มาละ ไม่เป็นไร
怖いか。
โหแรงมากโลลิน
怖いか。
ลาก่อน Urek แต่เขาโดนตัดเลือดไว้ครับไม่เป็นไรเลยจริงๆแบบนี้สบายมาก ไปเดี๋ยวเราเก็บเลยแล้วกัน1 2นะครับแล้วก็3ไป
これはどうだ。
โอ้แรงมากๆลาก่อน
これはどうだ。
เรียบร้อย
ご覧の通り、エリートですから。
ไปครับ ตาสุดท้ายครับ ตานี้เนี่ยผมเปลี่ยนทีมนิดนึงเพื่อนๆผมเปลี่ยนมาใช้เป็นป่าแสงนะครับเพราะป่าแสงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่พอตายแล้วเนี่ยมันจะต้องตายอีก4รอบนะถ้าเพื่อนๆปลดอันติตันนะครับ ก็มาเดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะ work หรือเปล่านะ ไปครับ ตอดไป
これはどうだ。
ไม่แรงไม่เป็นไรนะครับ
これはどう。
มันไม่น่าจะแรงอยู่แล้วล่ะ โอเค ที่ดัตเบ็ดนะครับ ตามสูตร ถอน debuff ไหมเหมือนจะไม่ถอนเว้ยเหมือนเขาจะหวดเลย หลบหลีก เฮ้ยมี2ใบเว้ย โอเค ได้อยู่ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ เอาจริงแบบนี้ดีอยู่นะเดี๋ยวเราเก็บมาเอลเลยถ้างั้น น่าจะเก็บได้ มาเอลครับ โอ้โหการ์ดสวยจัด ไปดีครับรออะไร เฮ้ยตายไปเนี่ยมาเอล
いいわね。
โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ขั้น3
怖い。
ไปอีกตัว เฮ้โอ้โหแรงทุกตัวนะครับตอนนี้ <laughs> มา การ์ดโคตรสวยเพื่อนๆเอาจริงๆคือผมเนี่ยอยากให้ป่ามันตายเพื่อนๆแล้วอยากลองไอ้การ์ดลูกไฟนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ แต่ป่าน่าจะตายแหละช็อตเนี้ย โอเคสวยโคตรเรียบร้อยเพลิงสุดท้ายครับมาแล้ว มาแล้ว <laughs> เพลิงสุดท้าย เฮ้ยนี่มันทีมรวมตายยากของแท้เลยเนี่ยของแท้ ไป เอาจริง ไปครับ เดี๋ยวผมใช้ป่าก่อนนะ แล้วก็ค่อยใช้ยอนนะครับ เอาชัวร์นะ <laughs> save หน่อย Crazy Prominent ป่าโชว์หน่อย เอ้ย ก็ได้อยู่นะ 400,000
真の炎見せて。
ลาก่อนเรียบร้อย
ご覧の通りエリートですか。
โอเคครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP โหมดสามัญกับโลลินมนุษย์ วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้ลองวันนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วนะว่า combo โลลินกับน้องยอนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากนะครับ ใช้ได้ทั้งหมดชั้นสูงแล้วก็สามัญเลย ส่วนตัวละครที่ 3 ที่เราจะใช้เนี่ยช่องนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเปิดเพื่อนๆสามารถใส่ผสมได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะเอาไม่ระบุใส่เพิ่มก็ทำได้ เพราะตัวไม่ระบุป่วนๆเนี่ยก็เยอะนะ หรือใครที่อยากจะเอามนุษย์ใส่เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่ตายยากหน่อยก็ดี เพราะทั้งโลลินกับน้องยอนเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวที่บางมากเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเขามีความสามารถเอกลักษณ์พิเศษนะครับที่คอยช่วยเหลือทำให้ตัวละครเนี่ยมันตายยากนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือ Urek ในโหมดสามัญนะครับถ้าเกาะไม่มีแล้วเนี่ยตัวพี่แกก็คือเหมือนกระดาษนะโดนท่าไหนมันก็ปลิวหมดเลยนะครับแต่พอลองกับกันพอเราลองเปลี่ยนเป็นป่าเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าตัวป่าเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับศัตรูมันต้องฆ่าหลายรอบหน่อยต้องใช้การ์ดเยอะข้อดีก็คือทำให้ทีมเราเนี่ยทั้งโลลินแล้วก็น้องยอนสามารถใช้การ์ดได้มากขึ้นนะแต่ข้อเสียเนี่ยก็น่าจะติดในส่วนของเรื่อง damage ครับจะเห็นได้ว่า damage ของป่านะครับ มาเทียบกับตัวละครยุคปัจจุบันเนี่ยมันต่างค่อนข้างเยอะนะถึงแม้ว่าป่าเนี่ยเขาจะติด berserk เลือดเหลือ1นะครับแล้วก็ใช้การ์ดขั้น2ก็ตามตัวละครหลักๆอย่าง melio ดัสเนี่ยเรายังทำ damage ใส่ได้ไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
抱えてるただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。